สบายดี FC มาพบกับสาวยูอีกครั้ง ตอนนี้สาวยูกะยังอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะ ป้อมาสวนพริกยาย ยายเก็บหมากพริกให้นี่ ป้อโต ปลูกแบบนี้เลยเนาะ <coughs> เราเก็บหลายรอบแล้วเนาะ แต่ว่า โต เราต้องดุ เราต้องหมั่น พริกแฮงเป็นราคาช่วงนี้
กิโลละ 50
เออ
อันหาโพดอันว่ากิโล โพดกิโล 50 ร้อยสอง
สุดสายตาเลย
คนละถุงบาถุงแต่ละนะ ดันเป็นมือ บุญบาถุงเยอะ
บ่อนเราใส่งัว ให้งัวควาย เธอ โอ้ โต สุดยอดเลย เราขายปีหนึ่งได้เป็นเท่าใดหมื่นบาท ขายพริกนี่ FC เพราะว่าพริกฝั่งไทยเขาข้ามไปขายอยู่ฝั่งลาว อยู่บ้านสาวยู พริกคนไทยเขาเจ้าปลูกนี่ ราคามันจะแพงไปฮอดฝั่งไทย เอ้ย ฝั่งลาวแหละ โลหนึ่ง 70 ปลายพันกีบ ก็เป็นเงินไทยก็โลหนึ่ง 100 กว่าบาท แพงนะ FC เอ้ย เบิ่งเขาเจ้าปลูกแบบนี้เนาะ ปลูกพริกเนาะ เออ ปลูกถี่ๆ กันเลย เก็บ เฮ็ดเว้านำมันนะแม่ มันถามอะ ถามเดียวละ ตอบเดียว
สวัสดีค่ะ
อ่ะ นั่นดิ เธอมีเพื่อนใหม่แล้ว ตอนนี้ยายกำลังเก็บ
โอ้ย ไปเอาบุตรเปาะเจาะเดี๋ยวฮะ
เก็บหมากพริกให้ ให้น้องน้องเพชร
เข้ากามีมือ ก่อนก็มือนะชม นะเอิดต่างเงี้ยน เอิดอยู่ก็มาดังอยู่เลย ก่อนเขา เบิ่
งเราปลูก <coughs> อ๋อ ต้อง FC ตั้งดุ ตั้งดุอีหลี มีแต่รายได้ รายได้ รายได้ มีหมดหญ้าเยอะ หญ้าเลี้ยงให้งัวกิน ให้สัตว์กิน ปลูกหญ้า ทางนั้นกับเฟือง ฟาง อัดแท่งไว้ เกือให้งัว ให้ควาย เพราะว่าเขาเจ้าจะบ่ได้เลี้ยงปล่อยคือฝั่งลาวเฮา เขาจะเลี้ยงขังไว้เนาะ มัดไว้อยู่ในคอก เลี้ยงอยู่ในคอกแล้วต้องมีอาหารให้มันตลอดอะนะ เขาเจ้าต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะ มันก็ตุ้ยอีก มันได้กินอิ่ม
<laughs>
สู้ๆ เดี๋ยวเธอก็มาบ่อยๆ แล้วเธอก็จะชิน ครั้งแรกมันก็จะประมาณนี้แหละ อ๋อ อันนี้ก็มีงัว มีควายอีก เราเลี้ยง FC <coughs> เขาเจ้าเลี้ยง คือเห็นเฟืองแหละเนาะ เขาเจ้าอัดแท่งไว้เกือควาย เพราะว่าเขาเจ้าจะบ่ได้เลี้ยงป่อยเด้ เขาเจ้าเลี้ยงขังไว้ เดี๋ยวมันจะตุ้ยหมดแต่ละโต มันได้กินอิ่ม ส่วนขี้งัวเขาก็ไปใส่ฝุ่นผัก ฝุ่นมะเขือ ฝุ่นหยัง มีครบหมด ทางนี้ก็หนองปลา ทางนี้ก็หนองปลา FC หนองบักยาวๆ บ่ท่วม น้ำก็บ่นั่นอีก น้ำบ่ท่วม น้ำบ่แห้ง ปลาหลายหลาย ลาวหว่านหัวอาหาร เอาลงเช้านี่ <coughs> ต้นมะฮุ่งก็มีฮังนกอีก โอ้ ขนาดลาวปลูกเอาน้อยเดียวเด้นี่นะ ลาวบ่ได้ปลูกหลาย ลาวได้ขายปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นบาท เก่งเลย เขาตั้งดุตั้งหมั่น หนึ่งดุหมั่น สองเฮามีเนื้อที่เนาะ เฮามีเนื้อที่นะ เฮ็ดหยังก็ได้ คือเฮาบ่มีนี่ ต่อให้เฮาดุก็คือเก่า เฮาบ่มี มันก็เฮ็ดบ่ได้ หนึ่งมีเนื้อที่ สองมีกำลังแฮง มีทุนนะ มีสามอย่าง มีทุนเล็กน้อย ต่อมาก็เฮาค่อยขยายเฮ็ดเอา เอาความดุหมั่นนะเนาะ FC สาวยูก็ถืกหวยรวยลอตเตอรี่ สาวยูก็สิซื้อที่ไว้ปลูกพืชปลูกผัก ขายส่งตลาดธรรมดาสามัญ แต่ว่าดวงยังบ่ถึงขั้นนั้น ก็เลยยังบ่มีหยัง ไป ไป โอเค ตอนนี้ก็พากันหยุดเก็บพริกแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นเก็บไปต้อนไปฝาก เพราะเพิ่นเอาให้แล้วพริกแห้งอะ ถุง 5 โล สองถุงละ 10 กว่าโลละ อันนี้เพิ่นอยากให้พริกดิบพริกสดเนาะ เอาเมือทำอาหาร ก็พามาชมสวนเพิ่นอยู่ที่สกลนคร FC เอ้ย โอ้ มาก็มีแต่มาสกลนครเนาะ ไป โอเค ตั้งดุอีหลี โอเค FC สำหรับคลิปนี้กะพา FC มาเบิ่งยาย แล้วกะพี่ของน้องน้ำเพชรพากันมาเก็บพริกเมือต้อน ทีมงานมานำกันนี่แหละเนาะ บ๊ายบาย พบกันมีคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ